ตำรวจยังไม่พบเบาะแสของผู้ก่อเหตุที่ไปจุดไฟเผามอลลี่ สุนัขสายพันธุ์ไซบีเรียนนะคะที่หลุดออกไปจากบ้านในจังหวัดสงขลาค่ะทำให้บาดเจ็บสาหัสแล้วก็ตาย เมื่อช่วงเช้าที่ผ่านมาเจ้าของได้ทำพิธีลอยอังคารเถ้ากระดูกของมอลลี่ท่ามกลางบรรยากาศของความเสียใจค่ะ เจ้าของมอลลี่สุนัขสายพันธุ์ไซบีเรียนนิมนต์พระมาทำพิธีลอยอังคารเถ้ากระดูกมอลลี่ที่ท่าน้ำวัดแหลมพ้ออำเภอเมืองสงขลาค่ะหลังจากมอลลี่ตายเมื่อวาน มอลลี่ถูกผู้ก่อเหตุราดน้ำมันแล้วก็จุดไฟเผาเมื่อคืนวันที่ สิบสาม กุมภาพันธ์ที่ผ่านมาที่บริเวณชุมชนบ้านแหลมขวัญตำบลพะวงสร้างความเสียใจให้กับเจ้าของและคนในครอบครัวรวมไปถึงผู้คนที่ติดตามข่าวผ่านสื่อสังคมออนไลน์ ขณะนี้ตำรวจชุดคลี่คลายคดียังคงลงพื้นที่ชุมชนบ้านแหลมขวัญอย่างต่อเนื่องเพื่อรวบรวมพยานหลักฐาน หาทั้งพยานบุคคลพยานแวดล้อมเก็บหลักฐานเพิ่มเติมจากกล้องวงจรปิดเพื่อตรวจสอบค่ะว่าก่อนที่สุนัขจะถูกทำร้ายทารุณกรรมเดินทางมาจากตรงไหนไปทางไหนแล้วก็มาถูกทำร้ายตรงบริเวณไหนนะคะ ตำรวจบอกว่าคดีนี้ตำรวจเชิญบุคคลต้องสงสัยทั้งหมดหกคนพามาสอบปากคำแต่เบื้องต้นยังไม่พบความผิดปกติทุกคนให้ความร่วมมือเป็นอย่างดีเจ้าหน้าที่จึงเก็บ ดี เอ็น เอ ของผู้ต้องสงสัยเอาไว้ทั้งหมดนำไปตรวจเปรียบเทียบกับหลักฐานที่พบซึ่งตำรวจกองพิสูจน์หลักฐานเก็บได้ในที่เกิดเหตุและบริเวณโดยรอบค่ะเพื่อนำมาเชื่อมโยงกันหลักฐานที่พบในที่เกิดเหตุก็คือร่องรอยคราบน้ำมันเครื่องติดอยู่ตามผนังบ้านมีขนสุนัขแล้วก็ปลอกคอที่มีคราบน้ำมันติดอยู่ ส่วนผู้ก่อเหตุขณะนี้ยังไม่สามารถสรุปได้ว่าเป็นกลุ่มไหนบ้างเป็นใครอยู่ในชุมชนอย่างไรอันนี้ต้องรอผลสรุปจากตำรวจกองพิสูจน์หลักฐานค่ะ